อ้าว สวัสดีครับ ล้อหมุนออนทัวร์นะครับ วันนี้ ผมวิ่งกลับจากโซนอีสานนะครับ มาแวะเข้าปั๊ม พี ที ที่ปากช่องนะครับ แต่ว่ามันมีทีเด็ดก็คือตรงที่ว่าเนี่ยครับ เห็นตรงนู้นไหม เขาจะเป็นที่ อ่า นิ้วผมอยู่ไหนเนี่ย เออ เนี่ยเห็นตรงนู้นไหม เขาจะเป็นที่สำหรับ ให้พักคนนะครับ มีที่นงที่นอน ที่ผมเห็นคร่าวๆนี่มีซัก ซักอบรีดด้วยมีซักรีดซักเครื่องอ่ะ เออ มีให้ด้วยอ่ะ งงมากเลยอ่ะ เห็นมาหลายที่แล้วนะ ทำไมที่นี่มันดีจัง เดี๋ยวผมจะไปรีวิวด้านในให้ดูนะฮะ สายทัวริงอย่างเราบางทีขับรถมาเหนื่อยๆเนาะ มอไซค์เนาะ มาจอดพงจอดพักได้นะครับ เพียงแค่ นะครับ คุณทำสมาชิกเนี่ยครับ บัตรใบเนี้ย นะ PT Max Card เนี่ย นะฮะ ทำฟรีนะครับ นะ ก็ได้สิทธิพิเศษเวลาเติมน้ำมันได้นงได้น้ำก็ดีนะฮะ นะ ดีกว่าเติมแล้วไม่ได้เลยเลยของค่ายอื่นนะครับ นะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่าด้านในการพักผ่อนที่เขาต้อนรับให้เราเข้าไปพักเนี่ยเป็นไงนะครับ นี่เราก็เดินทาง <laughs> เดินทางเดินเท้า <laughs> เดินทางอะไรนะติดติดนะ พูดบ่อยเดินทาง เดินเท้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เนี่ยถ้ามีบัตรเนี่ยเราเข้ามาพักได้เลยเห็นไหม นะ อ๋อมีโทรทัศน์ให้ด้วยนะ อ่า มันเป็นเงื่อนไขของเขานะ ห้ามส่งเสียงดังอะไรประมาณนี้นะครับ ห้ามแต่ห้ามนำสัตว์เข้ามานะ โอ้ดีเลยอะ ดูดิ เออถ้าเรามาทางนี้เมื่อไหร่เรามาแวะนอนที่นี่ดีกว่าวะ ดีอะ มีโทรทัศน์ด้วย มีจุดชาร์จโทรศัพท์ด้วย มีโคตรอะ เนี่ย อันเนี้ยคืองงมากเลยมีซักให้ซักผ้าด้วยอะ อะไรมันจะดีขนาดนั้น <laughs> โอ้โห เดี๋ยวต้องมาโดนสักทีหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยโซนทางนี้นะ เดี๋ยวถ้าไปออกทริปอีสานนะ ผมจะมาจอดแวะพักนอนที่นี่มั่ง ปั๊มนี้มี เค เอฟ ซี นะครับ พี ที ปากช่องนะครับ แต่ว่ามันมีทุกที่นะ ถ้าลองสังเกตนะครับ ถ้าจะพักลองเข้าปั๊ม พี ที อ่ะ ถ้ามีสัญลักษณ์เงี้ยนะองค์ป้ายอย่างเงี้ย นะครับ ก็คือจะมีที่ให้พัก ถึงไม่มีนะครับ ก็ไปกางเต็นท์ได้ ขออนุญาต ผู้จัดการเขาแล้วก็หาที่กางได้เลย กางแล้วก็นอน แต่นี่เขามีทำที่ไว้ให้เลยดีจังเลย นะ เดี๋ยวมาใช้บริการแน่นอนนะฮะ นะ เจออะไรดีๆก็มาบอกต่อเพื่อนๆนะครับ โอเค แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ